ตอนนี้เราอยู่ที่ หน้าตึกสตง.ที่พังถล่มลงมาด้วยเหตุแผ่นดินไหวนะครับ ตอนนี้ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็เร่งมือนะครับ เร่งมือในการเก็บกู้ซากนะครับซากตึก ไม่รู้ว่ามีกี่ชีวิตนะครับ ที่ยังติดค้างอยู่ใน ซากของตึกที่พังถล่มลงมานะครับผมตอนนี้ ทางหน่วยงานทางเจ้าหน้าที่ต่างๆที่ ก็กำลังเร่งมือกันนะครับ ช่วยกันเก็บกู้ซากตรงนี้ครับ เพื่อค้นหาผู้ที่รอดชีวิตนะครับ ทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับ ทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะครับผม
เอาลายลายมา เอาจะเอาลายลาย
ตึกสตง.อันนี้นะครับจะมีความสูง 30 ชั้นนะครับผมแล้วก็ได้พังลงมาเนื่องจากเกิดแผ่นดินไหวนะครับเมื่อวันที่ 28 นะครับ ตอนนี้หน่วยงานต่างๆก็ช่วยกันเร่งมืออย่างเต็มที่นะครับ เพื่อที่จะช่วยชีวิตผู้รอดชีวิตที่ให้รวดเร็วที่สุดนะครับ เจ้าหน้าที่ทุกคนก็ทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับช่วยกัน ไม่ว่าจะระดมด้วยเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่า สมองความคิดกันต่างๆนานานะครับเพื่อที่จะเร่งกู้ชีพผู้ที่ยังรอดชีวิตให้ได้มากที่สุดนะครับ ตอนกลางวันก็จะมีโดรนบินอยู่ด้านบนนะครับช่วยสังเกตการณ์อีกด้านหนึ่งก็มีอยู่3ลำด้วยกันนะครับ ตอนนี้เรายังคงเกาะติดสถานการณ์กู้ซากตึกของตึกสตง.นะครับผม ไม่ว่าจะหน่วยงานของภาครัฐหรือภาคเอกชนก็ดีนะครับได้เข้ามามีส่วนร่วมในช่วยปฏิบัติการในครั้งนี้นะครับเพื่อได้กู้ซากปรักหักพังเหล่านี้เพื่อที่ค้นหาผู้ที่รอดชีวิตให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ตอนนี้ ยืนยันได้แล้วว่ามีผู้เสียชีวิตณตอนนี้นะครับอยู่ที่8รายนะครับ และตอนนี้ก็ยัง ดำเนินการค้นหาอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อที่จะเร่งมือรีบช่วยผู้ที่รอดชีวิตนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับ อย่างภาคเอกชนก็ดีก็เข้ามามีส่วนร่วมในครั้งนี้ อย่างเช่นมูลนิธิปอเต็กตึงหรือว่า มูลนิธิต่างๆนะครับได้เข้า มาช่วยกันระดม ออกความคิดเห็นไม่ว่าออกความคิดเห็นหรือว่าออกกำลังแรงกายแรงใจตรงนี้นะครับระดมกันช่วยกันกระจายทำงานในพื้นที่ตรงนี้นะครับเพื่อเร่งมือที่เพื่อที่จะค้นหาผู้รอดชีวิตให้ได้มากที่สุดและรวดเร็วที่สุดนะครับ อันนี้ตรงนี้เราจะเป็นซากของตึกสตง.นะครับความสูง30ชั้นนะครับผมได้พังถล่มลงมาเนื่องจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับหน้าตึกสตง.นะครับส่วนด้านในนั่นก็เจ้าหน้าที่กำลังทำงานกันอยู่นะครับ บุคคลภายนอกก็จะไม่สามารถเข้าไปได้นะครับอยู่จะได้เฝ้าอยู่แต่รอบนอกแบบนี้นะครับก็อย่างเช่น พี่ๆนักข่าวเอ่ยสื่อมวลชนต่างๆเอ่ยหรือประชาชนหรือว่าแม้กระทั่งญาติของผู้ ที่ติดอยู่ด้านในนะครับก็มานั่งรอนะครับ นั่งรอ
เข้าใจผมด้วยนะครับอยู่ด้วยกันยันเช้า
สำนักข่าวหลายๆสำนักก็มานะครับไม่ว่าของต่างประเทศเองหรือว่าทางบ้านเราเองนะครับอมรินทร์ทีวีช่อง8หรือ ยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับ พี่ไทยของเรานะครับผมพี่ไทย
อยากตบปากไอ้วันจังเลย